สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็จะไปส่งมอบอีกแล้วครับหนึ่งคันนะครับ ทางด้านหลังนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ปี 2012 นะครับ คันนี้ที่รีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปส่งมอบกันนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับ ไปส่งมอบกันเลยนะครับ กับ FC ขอนแก่นเรานะครับ วันนี้ออกเดินทางกันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถกันก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ก็พร้อมกันแล้วนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ที่จะไปส่งมอบเจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับ คันนี้ที่รีวิวลงไปนะครับ ให้ดูภายในนะครับ แล้วบอกว่าทำสีฝากระโปรงมามันไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ แบบสวยงามเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับ กับคันนี้ Vigo Champ นะครับ VN Turbo นะครับ สีน้ำตาลนะครับ หรือภาษาบ้านเราว่าสีออกบอลทองนิดๆนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจบเงินสดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปส่งมอบแล้วนะครับ ให้กับ FC ทางด้าน จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานขนส่งนะครับ วันนี้ติดตามคลิปกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมอีกแล้วไปส่งมอบกันเลยครับกับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับสวยๆเลย ใครอยากได้แบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ออกเดินทางกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ส่งมอบขอนแก่นกันไปกันเลยครับ นะครับรถก็มาถึงสำนักงานขนส่งนะครับ ตอนนี้ตรวจสภาพรถเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทำตามขั้นตอนนะครับ โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้ากันเลยครับ ก็มาถึงแล้วนะครับตำบล
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
นะครับตำบลท่าศาลานะครับ วันนี้นะครับ อำเภอมันจานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ อีกแค่ไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะถึงบ้านลูกค้า
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทอีก1 กิโลเมตร
นี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าศิลานะครับ ตอนนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วจัดส่งตาม GPS ถึงหน้าบ้านลูกค้าครับ ไปสวัสดีลูกค้ากันดีกว่าครับ ลูกค้าก็น่าจะรอแล้วนะครับว่า จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็อดใจอีกนิดนึงครับ ติดตามกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วโอนทั้งโอนกรรมสิทธิ์ที่ขนส่งให้ แล้วก็จัดส่งถึงหน้าบ้านครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับคุณพี่นะครับ ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าศิลานะครับ บ้านนี้คือบ้านอะไรครับพี่
บ้านท่าศาลา
บ้านท่าศาลานะครับ ตำบล
ท่าศาลา
ท่าศาลา ว่าผิดภาษาขอว่าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับเนาะวันนี้มาขอนแก่นบ่ไก่จากเต็นมหาสารคามเฮาครับ วันนี้นะครับ มาส่งรถพี่ชายนะครับวีโก้คันนี้นะครับไม่ได้รีวิวนะครับ ลงรีวิวแค่ภายในใช่ไหมพี่แล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยพี่เขาไปถึงร้านแล้วก็วางมัดจำวันนี้เรามาส่งมอบพร้อมเล่มทะเบียนนะครับเรียบร้อยหมดนะครับ วันนี้พี่เป็นไงบ้าง กับ
ก็ประทับใจครับ
ทำติดตามมานานยัง
ตลอดครับตลอด
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
<laughs>
วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์โดยพี่โดยตรงเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องเองนะครับแล้วก็จะสัมภาษณ์พี่นะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วไปกันนะครับ ก็สวัสดีคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีคุณตาทั้งสองด้วยนะครับสวัสดีก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้ถ่ายทอดส่งลงใน YouTube นะครับ พี่เป็นไงบ้าง กับรถที่ดูวันแรกกับวันนี้
อ๋อ คนที่ไปดูกับวันนี้ก็โอ้โห นึกว่าเป็นคนละคันกันเลยเอ
<laughs> พี่ติดตามผมมานานยังเนี่ย
อ ติดตามนานแล้วครับ จะเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
ครับ
นิพนธ์ออโต้คาร์สโล
ไปทีไรไม่ทันคนอื่นสักที เขา <laughs> เอาไปก่อน
<laughs> คันนี้ทันแน่นอน
อันนี้ทันแน่นอน
แน่นอนนะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ ลูกค้าจบเงินสดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันที่ผมลงรีวิวโทรไปหาตั้งแต่เช้าเลย บอกว่าอย่าเพิ่งให้ใคร พี่ขอดูก่อนนะครับ
เออ <laughs>
ก็วันนี้เป็นนะครับ ผมพามาดูนะครับ รายละเอียดนะครับ อย่างที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ พี่เนาะคือฝากระโปรงที่บอกว่าสีมันไม่สวยนะครับ ทีแรกกับกันชนหน้านะครับ ที่บอกว่าสีไม่สวยรถคันนี้ ทำสีฝากระโปรงกับกันชนหน้า นอกนั้นจะเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ
ครับ
กระจกนะครับ ก็ด้านหน้าตัวนี้เคยถามว่าเคยเปลี่ยนไหมเคยเปลี่ยนนะครับ ก็แต่ตัวนี้ด้านข้าง เป็นเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ยางขอบ 17 นะครับ ก็เรียบร้อยหมดก็ยางดีสีเส้นแล้วก็ภายในนะครับ พี่ก็จะเป็นโทนนี้นะพี่ครับส่วนเรื่องนะครับ ตัวเครื่องเล่นนะ พี่ศึกษาเองนะครับ
ได้ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะฮะ <laughs> GPS ผมทำไม่เป็นผมลองกดดูแล้วนะครับ
<laughs> ครับครับ
ก็ให้พี่เขาดูแลให้นะ พี่ดูแลด้วยนะครับก็ส่งต่อให้พี่ดูแลนะครับสำหรับคันนี้
ครับครับ ครับ
แล้วก็ด้านอะไรต่างๆนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายผมเช็คให้เรียบร้อยเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายคือ 3 เดือนหรือ 10,000 กิโล
ครับ
นะครับวันนี้ถือก่อนเรารับประกันให้นะครับ เรียบร้อยหมดเลยนะครับคันนี้ เอาเจ้าของรถหน่อยวันนี้ก็สัมภาษณ์พี่เอาพูดให้ ลูกค้าหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เอาคืออยากไปเลยเดี๋ยวอยู่หน้ารถเดี๋ยวผมถือกล้องให้
อ๋อฟังไหนฟังไหนนี่เหรอ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
ฝากให้หน่อย ฝากช่องให้หน่อย
อ๋อถูกใจครับถูกใจรถสวยครับรถดีราคาถูกต้องนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ
สโลแกนว่า
ไอ้ยชัดเจนกว่านี้ไม่มีแล้วครับเออ
<laughs> วันนี้นะครับอยากฝากให้ทุกท่านที่ยัง ไม่ได้รถเป็นไงบ้าง
รออยู่หน่อยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
<laughs> รอเลย
ช้าหน่อย ช้าหน่อยแต่ต้องรอ
นะครับผม
ของจริงต้องรอหน่อยครับ
ของดีต้องรอหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้พี่สาวไม่อยู่เนาะ
<laughs> ครับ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  ไม่อยู่ครับต่างจังหวัดครับ
นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ก็ฝากขอบคุณแล้วก็ฝากขอบคุณของพี่ชายเขาด้วยนะครับนะ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับพี่อย่าลืมติดตามเด้อ
ครับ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  ครับครับสวัสดีครับ โอเคครับ
นะครับ เสื้อกับปลาร้าผมมอบให้แล้วนะครับ ส่วนลูกค้าที่ยังไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวผมส่งให้ตอนนี้จะทยอยส่งให้นะครับ
โอเค
ก็ขอบคุณพี่มากอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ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  โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ส่งมอบเสร็จที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปส่งมอบกันที่ไหนที่อุบลราชธานีอีกหนึ่งคันนะครับวีโก้สมาร์ทแคปพรีเนอร์ตัวสูงนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์สวัสดีครับ